สุขภาพเช่นเดียวกันนะคะ หลายคนบอกว่าเราอยู่กับฝุ่น PM 2.5 มาอย่างเนิ่นนานนะคะ ล่าสุดมีข่าวดีนะคะ กองจัดการคุณภาพอากาศและเสียงกรมควบคุมมลพิษนะคะ ได้คาดการณ์ว่าสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่ 17 จังหวัดของภาคเหนืออีก 7 วันข้างหน้าจะมีแนวโน้มที่ดียิ่งขึ้นค่ะ กองจัดการคุณภาพอากาศและเสียงกรมควบคุมมลพิษนะคะ ได้มีการรายงานผลการคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลในระหว่างวันที่ 12 ถึง 18 พฤษภาคม ว่าในวันที่ 12 แล้วก็จนถึงวันที่ 18 พฤษภาคมนะคะ สถานการณ์ฝุ่นละอองในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังคงมีแนวโน้มที่ดีขึ้นค่ะ โดยตั้งแต่วันที่ 12 เป็นต้นไป สถานการณ์จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากสภาพอากาศที่เปิดนะคะ รวมไปถึงเพดานการลอยตัวของอากาศที่สูงยิ่งขึ้น ประกอบกับลมทางใต้ค่ะ ที่มีกำลังแรง ช่วยพัดพาฝุ่นละอองออกจากพื้นที่ด้วยค่ะ
ในส่วนของ 17 จังหวัดภาคเหนือครับจะมีแนวโน้มดีขึ้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป เนื่องจากความเร็วลมที่ระดับชั้นบนมีกำลังแรงขึ้น ส่งผลให้การระบายฝุ่นในพื้นที่ดีขึ้นไปเช่นเดียวกันครับ ประกอบกับช่วงตั้งแต่ห้วงวันนี้จนถึงพรุ่งนี้ อาจพบเจอฝนตกในบางพื้นที่ทั้งภาคเหนือตอนบนและภาคเหนือตอนล่าง